มากินรสเนี่ยคือเที่ยวเดียวเด้ยามมื้อกี้นี่ ยังซ้ำนี่นะโดนไปให้คักกว่านี้ ได้กินแท้ก้อยกุ้งสดสด ด้วยครับผมนี่รอบแรกนี่เขาทายครับ ครับ โอ้ตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง นี่ครับ สีคัดเลยครับ โอ้ยมันล่มไหมครับมื้อนี้ครับ แต่ก็ได้อยู่ครับ แต่ก็สิบ่ได้หลายครับ นี่ตัวใหญ่ครับผมครับ นี่เท่าไรกินสมันครับ พยายามอีกได้อยู่ครับผมแต่ว่าเฮาก็ต้องมาเรียกก่อน ครับผม มื้อนี้ก็สิกินก้อยกุ้งครับ กุ้งนี่รับเลยนะครับหวยกุ้งครับพี่น้อง รับแล้ว อื่นก็สิได้ไปเบิ่งหมอลำซิ่ง ผู้หญิงก็นั่งข้างเดียวได้ครับผม
เนี่ย โทรศัพท์บ่
น้อง
ลาบไปลาบลาบ โอ้ก้อยก้อยก้อย
ก้อยกุ้งก้อยกุ้งครับอันนี้ครับผมสำเร็จนะครับเด้ออันนี้ที่เฮ็ดปรุงไว้เลย
เกือบรู้สึกเตะปากละ
คักมือเออ เกือบได้เยอะใครได้แล้วใส่กุ้ง
ได้อยู่มัน3ตัวนี่แหละ
ฮะ
ครับผมครับ
ใส่ผักหลายๆตัวนี้ อาจารย์ไม่ใช่อันนี้นะ
คุณดู
ด้วย
ว้ายมันจี้ปูเลย
ครับ
ว้ายคักแบบมันจวดๆมัน
ชูรสอาญาครับชูรสครับ
คือหอม
หอมเถอะขนาดท่านนี้เห็นอย่างนี้ครับพี่น้อง
หอมก้อย
หอมก้อยกุ้งครับ
เอาก็บอกอยู่ใส่กุ้ง ก้อยผักไว้ โอ้โห
หารส
แท้กินดอกก้อยก้อยก้อยกุ้ง ก้อยครับ
เขาเอาตัวนี้ออกเลยวะนี่เขาจะปิดไหมเอาตัวนี้ออกเลยวะเขาจะปิด
อันไหน ปิดยังไงวะ
ว่าเอา
โอ้ยปลาเนี่ย
ปลาเขาจะปิด
งานมันเด่นบ่
อีก
มันสิฟงมันสิเด่นต้องเด้งเด้งออก
ดึงดึงดึงนะ
เอา
มือหยอกเจ็บหลายมือ
เอาไปเอาใส่ใส่ใส่หลายจังล่ะ
เห็นบ่โอ้ตัว
ยมไม่โอ้ย
หายาก
เอาใส่เร็วไปสิเขย่าให้ หาแท่งแท่ง
หรือว่าเขาต้องอันนั้นก่อนบ่
แท่งแท่งก็เขย่านี่
บ่บ่มักว่า
เร็ว
มักเปิด
โอ้
เปิดแท่ง
พี่น้องนะ
ตัวนี้
มักว่า
โอ้ยบ่ธรรมดาดิเพิ่นเอา เอา
ห้ามคุยคำใหญ่นะ
เมื่อกี้จะหัวอะไร
ห้ามคุยคำใหญ่นะครับจำเอาห้ามคุยเออโอ้ดูดูออกไหล
แล้วกินเขาเนาะ
ห้ามคุยจำนะ
มามามาไปดิ
จะกินเขาได้เหรอท่านว่า
หมดเลยเอาเสียเดียวสุดท้ายแล้ว
เอาตัวเว้าไปตัว
เน้ำ
อันไหนที่นั่นเว้าไปเลย
โอเคโอเค
หนึ่งสองสามปุ๊บโอ้ตัวไงออกมาเนี่ยโอ้โหคือเสียดาย
เอาแล้วพอแล้วแล้ว
พอแล้วพอแล้วไปคนคนเลยขยับขยับ
กุ้งเขย่า
โอ้โหสุดยอดเลยครับพี่น้อง สดๆเลยครับ จากไรเลยครับ
เอาแทง
แพงว่ะนี่
แทง
โอ้เด็กกับตาด้วยนี่ปิดไปก่อนปิดไปก่อนตาย
เปิด
ตายก่อน
เนี่ยเขาเอิ้นกุ้งโคโยตี
กุ้งเปลี่ยนพวก